สวัสดีค่ะ อุ่มนะคะจาก Home Sweet Home บ้านนี้มีรักค่ะ วันนี้นะคะ อุ่มพามาชม บ้านหลังใหญ่นะคะ อยู่บนพื้นที่ 73.5 ตารางวานะคะ ที่หมู่บ้านคาซ่าวิลล์บางนาสุวรรณภูมินะคะ อยู่ใกล้ๆมหาวิทยาลัยรามคำแหง 2 แค่ตรงนี้เองค่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปชมข้างในบ้านกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อุ่มเกริ่นไว้นิดนึงว่าเนื่องจากบ้านหลังนี้ยังมีผู้อยู่อาศัยอยู่นะคะ ดังนั้นก็จะให้ดูข้างในบ้านคร่าวๆนะคะ แล้วก็ดูลักษณะของแปลนบ้านนะคะว่าเป็นลักษณะไหนนะคะ เข้าไปชมกันค่ะ บริเวณนี้นะคะทางเจ้าของบ้านทำเป็นมุมนั่งเล่นนะคะ มุมดูทีวีนะคะ แล้วก็ด้านในเจ้าของบ้านเขาตกแต่งไว้เป็นมุมทำงานนะคะ ก็อันนี้ขึ้นอยู่กับผู้อาศัยท่านใหม่เลยค่ะว่าจะเซตมุมนี้เป็นมุมรับประทานอาหารมุมทำงานหรือว่ามุมอเนกประสงค์อื่นๆค่ะ ส่วนห้องนี้นะคะ ที่หมู่บ้านนี้เขาก็จะเน้นว่าเขาจะมีอีกหนึ่งห้องที่ทำเชื่อมต่อกับบ้านเลยนะคะ ก็คือจะทำเป็นห้องทำงานก็ได้ทำเป็นห้องนอนก็ได้นะคะ ก็ใช้พื้นที่ตรงนี้ได้เลยและก็มีประตูที่สามารถออกไปตรงสวนหน้าบ้านได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องต่อไปกันค่ะ บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นแพนทรีนะคะ ก็จะเป็นมุมเตรียมอาหารนะคะ แล้วก็ห้องครัวอยู่ด้านในนะคะ รวมถึงห้องน้ำชั้นล่างก็จะอยู่ด้านในนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวอุ่มพาไปชมชั้น 2 นะคะ เราขึ้นไปดูห้องข้างบนกันค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นหน้าต่างบานสูงเลยนะคะทำผ้าม่านทำมุ้งลวดไว้นะคะ มีช่องลมระบายอากาศใหญ่เลยนะคะ แล้วก็รับแสงได้ดีเลยค่ะ ขึ้นมาชั้น 2 แล้วนะคะ ที่นี่จะแบ่งเป็น 3 ห้องนอนนะคะ ปีกนี้นะคะก็จะเป็นห้อง Master Bedroom นะคะ เป็นห้องนอนใหญ่ห้องนอนหลักของบ้านนะคะ แล้วก็จะมีห้องด้านหน้านะคะ ซึ่งเจ้าของทำไว้เป็นห้องพระ แล้วก็ห้องนอนด้านหลังนะคะ เดี๋ยวอุ่มพาไปชมห้องนอนใหญ่ก่อนค่ะ เข้ามาที่นี่นะคะ เป็นห้องนอนที่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็โปร่งโล่งสบายมากเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาดีไซน์เป็นกระจกบานใหญ่นะคะ ก็คือทำให้แสงเข้ามาส่องถึงนะคะ แล้วก็รวมถึงอากาศถ่ายเทได้ดีด้วยค่ะ ต่อไปนะคะจะมีมุมนี้นะคะ ที่เจ้าของทำไว้เป็นตู้เสื้อผ้า built-in นะคะ แล้วก็เก็บของชั้นบนได้ด้วยนะคะ ซึ่งจะอยู่บริเวณหน้าห้องน้ำนะคะ อุ่มชอบห้องน้ำที่นี่มากเลย ห้องน้ำที่นี่ไซส์กำลังดีแล้วก็ใช้สอยได้ดีนะคะ รวมถึงมีห้องอาบน้ำด้านนอกด้วยค่ะ เดี๋ยวพาไปชมห้องนอนที่2นะคะ ที่อยู่ด้านหน้าบ้านนะคะ ก็คือด้านนี้เลยค่ะ ห้องนี้ก็มีตู้เสื้อผ้า built-in ไว้ส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นห้องที่มีขนาดสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ก็มีขนาดใหญ่เลย แล้วก็พร้อมหน้าต่างบานใหญ่เหมือนเดิมค่ะ ทั้งสองด้านนะคะ ให้แสงเข้ามาได้ดีเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเราเปิดหน้าต่างก็สามารถเปิดรับลมอากาศถ่ายเทได้ดีเลยค่ะ เดี๋ยวอุ๋มพาไปดูห้องต่อไปนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนที่อยู่ด้านหลังบ้านนะคะ บริเวณนี้เจ้าของก็ทำ built-in ตกแต่งไว้นะคะ เป็นการโซนนะคะ ก็คือเข้ามาสำหรับห้องนี้ แล้วก็รวมถึงบริเวณห้องน้ำของชั้น2 ระหว่าง2ห้องเล็กนี้ก็จะใช้ห้องน้ำตรงนี้ค่ะ ห้องนอนนี้ก็ built-in ตู้เสื้อผ้าไว้ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งน่ารักน่ารักด้วยไม้นะคะ ก็คือให้บรรยากาศดีเห็นไหมคะว่าเป็นห้องที่โปร่งมากนะคะ ไซส์ก็วางเตียง king size queen size ได้อยู่นะคะ แล้วก็ทุกอย่างถูกเซตไว้แล้ว อยู่อาศัยได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการชมบ้านในวันนี้นะคะ อุ่มแนะนำเลยค่ะ ถ้าใครต้องการบ้านที่พื้นที่ขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็สะดวกสบายนะคะในการเดินทางนะคะ ใกล้สุวรรณภูมิใกล้เมกะบางนานะคะ แล้วก็สามารถวิ่งเส้นเลียบวงแหวนกาญจนาภิเษกได้เลยนะคะ จะขึ้นทางด่วนไปมุมไหนก็สะดวกมากค่ะ ใครสนใจบ้านหลังนี้นะคะ ทักเข้ามาที่ LINE แอดของเราเลยค่ะ และหากใครชอบคลิปนี้นะคะ อุ่มฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Home Sweet Home บ้านนี้มีรักของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะปิดสามสอง